สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
เอ้ ย
PONYTHSHOP Live รายการที่จะพาคุณน้องไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้น แล้ววันนี้นะครับก็มี
มีอะไรอ่ะ
เป็นเหมือนของเล่นชิ้นหนึ่งที่น้องๆแบบว่าชอบมาก มันเป็นอะไรที่มันเซอร์ไพรส์
Surprise
เซอร์ไพรส์แล้วก็น้องๆก็ชอบมากเพราะว่าหนึ่งเลยราคามันค่อนข้างที่จะไม่แพงแล้วก็
คืออะไร เบาๆใช่ไหม
ใช่แล้วก็มีให้สะสมถึง ยี่สิบสี่ แบบต่อรุ่น คืออะไรเอ่ยให้ถ่าย
เออ อะไรอ่ะ
ซอซอ
สสส
ซอซอถูกต้องนะครับ มันก็คือซอง
สองลุ้น
ลุ้นนั่นเอง ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยที่นำมา Review ให้น้องๆดูกันก็คือเป็นรุ่น สิบสอง นะครับ อันนี้ก็ตามสัญญาว่าพอรุ่น สิบสาม ออกปุ๊บ เราจะมา Review ให้ดูกันนั่นก็คือรุ่น สิบสาม มาแล้วนั่นเองอ่ารุ่นสิบสาม
เอ้ ยแล้วมันต่างกันยังไง
ต่างกันที่ว่าตัวข้างในที่มาให้สะสมในแต่ละรุ่นมันจะไม่เหมือนกัน
อ๋อ
อ่า ก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนเป็นเซต ที่ เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ เกี่ยวกับ Apple Acres ก็คือเป็นเกี่ยวกับในไร่ Apple นะ เพราะฉะนั้นพี่ใบคิดว่า
อ๋อนี่ไงมีรูปด้วย
ใช่ตัวที่มันอยู่ในนี้ก็คือจะเกี่ยวกับ Apple
อ๋อ
อ่ะฮะ และที่สำคัญก็คือปกติแล้วเนี่ยตัวใสๆมันจะออกมาใน wave แรกๆ ซึ่งพอ wave เก้า wave สิบสอง ออกมันก็ไม่มีตัวใสๆ
คุณใส่
น้องๆอาจจะงงว่าตัวใสๆคืออะไร
คืออะไรอ่ะ
คือมันจะเป็นใสทั้งตัวเลย
นี่ป้ายอย่างนี้ปะ
ใช่เราจะแอบดูสิ
ทำไมอ่ะ
เออ <laughs> มันก็จะเป็นตัวใสๆ ซึ่งน้องๆก็สามารถ จะหาซื้อได้อีกแล้ว เพราะว่ามันทำกลับมาในรุ่นนี้แล้วซึ่งรุ่นนี้จะมีทั้งหมดยี่สิบสี่
อ่า
แบบนะครับ ตัวที่มาเป็นทาสีอ่ะจะมีทั้งหมด
เอ้ยยะ
ห้า ตัว รู้สึกจะมีตัวตัวเนี้ย
คือ
แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้แต่ว่า Apple Jack ไม่มีนะ Apple Jack ไม่มีแบบทาสี อ่ะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาลอง Review ให้ดูว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าคงแต่ว่าจะคงจะคงจะไม่แกะทั้ง
จะแกะใช่ปะ
ยี่สิบสี่อ่ะ
<laughs>
คือจริงๆมาคือจริงๆมาเยอะมาก
โอ้ย
คือวันนี้มาเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราจะโปรยแล้วให้พี่นิ่มจับ
เออได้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 เอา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 
เอาไหมเอาไหมเอาไหมหนึ่งสองสาม
จับไม่ได้เลยปะ
อันนี้คือได้ได้หนึ่งอัน อันนี้คือได้หนึ่งอัน
เอออันอันหนึ่งอัน
เพราะฉะนั้นเราจะแกะแกะไหนอะแกะไหนก่อน แกะของมินิ่มกันดีกว่า
อันนี้ใช้กรรไกรต้องกรรไกรอย่างดี
ใช่
เป็นกรรไกรที่มาจากโลหะ
เวลาใช้กรรไกรก็ต้องใช้ให้ระวังด้วยเพราะว่าไม่งั้นอาจ
ต้องมีผู้ปกครองอยู่ไกล
ใช่ไม่งั้นน้องๆอาจจะโดนกรรไกรบาดมือ
ตัดมือตัวเองได้
เราจะค่อยๆตัดออกมา
ตัวนั้นก็คืออะไรอ่ะลุ้นมากเลย
คือ คือลุ้นมากเลยอ่ะ
ลุ้นจริงๆเว้ย
เฮ้ย สวยด้วยสีสวยมาก
ไอ้ยะ
เอ้ย
เอ้ยเออ
แกะเอง
อันนี้คือให้เลยใช่ไหมไม่ใช่
ฮะ
ตะเดิ
เดินอุ้ยสวยอ่ะ
นตัวอะไรอ่ะ
เป็นตัว
มาน้ำแข็งไม่ใช่
ไม่ใช่ แต่เป็นสีฟ้ามาเอลซ่าก็ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช
แต่ว่าเป็นตัวสีฟ้านะครับ
่
เป็นสีฟ้าใสๆเห็นไหม แล้วข้างในเขาก็จะเหมือนกับ คือใส่ glitter เข้าไปข้างในตัวเลย
ทำไมมันต้องใส่อ่ะ
มันเป็น Collection ของเขา คือถ้าเป็นรุ่นเก่าๆ มันจะมีใสแบบใสไม่มีอะไรเลยใสไม่มีกากเพชรแบบหนึ่ง แล้วก็ใส แต่ทากากเพชรข้างนอก
เออเออ
แต่อันนี้คือใสและกากเพชรอยู่ข้างในเลยอ่าคือสวยมากอะดูการ์ดข้างใน
อยู่ข้างในเลย เออ
ในข้างในก็จะมีการ์ดใช่
เอามีแผ่นการ์ดด้วยเหรอ
มีการ์ดให้ด้วย
เอ้ยยะ
มาเดี๋ยวจะมาดูกัน อันนี้ถือก่อน นี่ อันนี้ก็คือ ยี่สิบสี่ ตัวที่พี่ไบร์ทบอกนะครับ ตัวนี้ตัวที่เปิดมาก็คือตัวนี้นั่นเอง นี่ ชื่อว่า Note Worthy ใช่ไหม
อืม
อ่า
คุณตี้
มันก็จะมี อ่า เดี๋ยวพี่จะไล่ฟังนะครับว่ามีตัวอะไรบ้าง มี Twilight Sparkle มี Rarity มี
อะไรรัก รักปีตารัก
Bitta Luck อย่างนี้เป็นสีสีออกมุ้งสีเอ้ยเขียวเขียวๆนะครับ
สีน่ารักอะ
แล้วก็มี Rainbow Shine Rainbow Shine ก็ออกมาเกือบหลายรุ่นแล้วนะสีม่วง
น่ารักอะ
แล้วก็มี Golden Grape อันนี้ก็เคยออกมาแล้วเหมือนกันตัวสีเหลืองๆนะครับ มี Rainbow Dash มี Ribbon Heart ตัวสีส้ม แล้วก็มี Sprinkle Strip มี Berry Shine มี Sea Swirl Love Stuck แอบ Love Stuck เด็กๆก็ชอบตัวนี้เป็นสีขาวด้วยอ่าน่ารักมากเลย แล้วก็มี Meadow Song นะครับ มี Fluttershy มี Cherry Berry อ่าแล้วก็มีไลล่าไลล่าก็ออกด้วยนะครับไลล่าสีเขียว
ไลล่านะคะ
นะแล้วก็เป็น Noteworthy ตัวนี้ แล้วก็มี Lucky Dreams มี Pinkie Pie นะครับ แล้วก็มี Ripple Wishes อ่า ส่วนตัวที่ว่ามาเป็นสีๆนะครับ ก็จะเริ่มด้วยตัวแรกก็คือ Lavender Green ไม่ใช่ไม่ใช่
ชื่ออะไรอะ
Lavender Fritter นะครับ
ลาเวนเดอร์
เป็นตัวสีเหลืองแล้วก็ผมสีม่วงตัวนี้
โอ้ยทำไมมันอันพวกนั้นมันน่ารักกว่า
ใช่ แล้วก็มี Apple Apple Bum อะ
ใช่ปะ
Bumpkin มันจะเหมือนกับ Pumpkin นั่นแหละ
เออ
ตัวมันเลยเป็นสีเหลืองผมสีแดงแบบนี้นะครับ
น่ารักอ่ะ
แล้วก็มี Candy Apples เป็นตัวสีเขียวผมสีแดงแบบนี้ แล้วก็มีเนี่ยแหละ
สวย
Apple Split นี่ตัวนี้ก็คนก็อยากได้เหมือนกันเด็กๆอยากได้น่าจะเป็นม้าผู้ชายหรือเปล่า นั่นเป็นม้าผู้ชายนะครับ ตัวสีฟ้าผมสีแดง
ตัวนี้ก็มาผู้ชาย
ตัวนี้ก็ม้าผู้ชายเหมือนกัน แล้วก็มี Uncle Orange อ่าเป็นลุงแน่ๆเลย เพราะชื่อ Uncle
เออคุณลุงเหรอ
<laughs> คุณลุงหรือเปล่า คุณลุงส้มนะครับ นี่ก็มีทั้ง ยี่สิบสี่ แบบแบบนี้เลย ก็คือแบบน้องๆก็ต้องตามหากันเนาะว่าลุ้นแล้วว่าจะได้อะไร
เออ
อ่า ตัวนี้นะครับแต่ว่าดีเหมือนกันนะ
จริง
เพราะว่าในรุ่นนี้มีม้าผู้ชายมาให้หลายตัว เพราะว่าน้องๆแบบที่ซื้อไปก็จะได้แบบม้าผู้หญิงกันเยอะไง
จะได้ไปคู่กัน
ใช่จะได้เอาไปคู่กันนะครับ นี่ ก็วันนี้ มาแล้วเราก็ต้องแจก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 เราก็ต้องแจกนะครับ
แจกเหรอ
ซึ่ง เราจะแจกกี่รางวัลสาม
แจก สามพันซองใช่ไหม
สาม สามพันซองไหวเหรอ
<laughs> ไม่ใช
แต่คือจ่ริง ๆ ก็เยอะนะคะเดี๋ยวใจพี่นิ่มจับขึ้นมาสามซอง
เย
ดี่ไหม
ด
พี่นิ่มีจับสามซองหนึ่งสองสาม
หยิบได้เยอะขนาดนั้นก็ปล่อยไปหนึ่ง
หยิบได้สี่ปล่อยแบนหนึ่งโอเคได้สามซองสามซองนี้เราจะแจกน้องๆนะครับ ที่เม้นตอบคำถาม
ถามว่า
ถามว่าเอาคำถามที่หนึ่งก่อน เป็นคำถามง่ายๆ เธอต้องตอบถูกทั้งสองคำตอบเลยสองคำถามถูกตอบถูกทั้งสองคำถามคำถามที่หนึ่งก็คือถามว่าร้านพี่ไบร์ทชื่อร้านอะไร
อืม อืม ถามว่า เออ
อยู่ที่ไหน
สะกดยังไงด้วยนะ
แล้วก็ชั้นอะไร ตอบต้องตอบให้ถูกหมดตามนี้นะ ต้องสะกดให้ถูกด้วย
เออสอนให้ถูกด้วย
อ่าสะกดให้ถูกด้วยนะครับ
อักษรพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เอาให้ถูก ด้วยนะ
ก็ก็หนักไปอันนั้นสงสารน้องเถอะ
<laughs>
อ่าส่วนคำถามที่สองถามว่า
อ่า
เอ่อ Love Stuck เมื่อกี้นี้ที่พี่ไบร์ท Review ไปเป็นสีอะไร
เป็นสีอะไรอ่ะ ไอ้ยา
ตัว Love Stuck ต้องตอบถูกทั้งสองคำถามนะครับ
ถึงจะได้ใช่ไหม
สามคนแรกที่ตอบถูกนะครับ ก็คือจะได้ซองลุ้น
หลุนไปเลย
ใช่คนละหนึ่งซองส่งให้ฟรีเลยถึงบ้านอ่า
เย้
ยังไงนะครับน้องๆที่สนใจก็เดี๋ยวถ้าเกิดติดตามก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ
subscribe
แล้วก็ถ้าเกิดสนใจซองลุ้นนะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยที่ Line Facebook นะครับ แล้วก็ Instagram ดูข้อมูลได้เลยที่ PONYTHSHOP นะครับ หรือโทร ศูนย์ หก หนึ่ง สาม แปด เก้า แปด สอง สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม หก สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ นะครับ วันนี้ไปแล้ว
ยา
บ๊ายบาย โยนอีกไหม
โยนิ
ไม่ไหวแล้วพอ
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรายการและกิจกรรมของทาง PONYTHSHOP Official ที วี ด้วยนะครับ